สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูน้องๆลูกเสือกลุ่มโรงเรียนบ่อทองปาคายทำกิจกรรมการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของศูนย์การเรียนรู้ชายแดนวิถีพอเพียงร้อยตชดสามหนึ่งหกนะครับ โดยมีวิทยากรผู้ให้ความรู้สองท่านคือ ร้อยตำรวจเอกทยากรแพทย์เกาะและ ร้อยตำรวจโทไพโรจน์พวงสำเภาโดยกิจกรรมแรกในวันนี้คือการปลูกพืชผักสวนครัวในล้อยางรถยนต์นะครับ ข้อดีของการปลูกพืชผักสวนครัวในล้อยางรถยนต์นะครับ ก็คือใช้พื้นที่ในการเพาะปลูกน้อย สามารถกักเก็บน้ำได้ ช่วยให้รักษาความชุ่มชื้นของพื้นดินได้ดี และง่ายต่อการดูแลรักษาในการกำจัดศัตรูพืช ซึ่งศูนย์การเรียนรู้ชายแดนวิถีพอเพียงของได้ทำการทดลองปลูกพริก มะเขือ ผักกาด ผักกะหล่ำ และบรอกโคลี จากการทดลองปลูกพืชผักสวนครัวในล้อยางรถยนต์ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เป็นอย่างดี กิจกรรมที่สองของวันนี้คือการปลูกและการขยายพันธุ์ของแหนแดงในบ่อปูนซีเมนต์ แหนแดงเป็นพืชน้ำขนาดเล็กตระกูลเฟิร์นลอยน้ำ แหนแดงมีไนโตรเจนสูง พร้อมทั้งโปรตีนไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จึงสามารถนำไปผสมอาหารของสัตว์ ช่วยลดต้นทุนค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารได้ โดยวันนี้กลุ่มของลูกเสือเนตรนารีได้ทำกิจกรรม โดยนำแหนแดงมาผสมกับรำข้าว น้ำ และหยวกกล้วย แล้วคนให้เข้ากันเพื่อนำไปให้เป็ดและไก่กิน ซึ่งศูนย์การเรียนรู้ชายแดนวิถีพอเพียงของเรานั้น ได้ทำการเลี้ยงเป็ดเทศ เป็ดพันไข่ และไก่พันไข่ หลังจากการปลูกแหนแดงทำให้ศูนย์การเรียนรู้ชายแดนวิถีพอเพียงของเรานั้น สามารถลดต้นทุนค่าใช้จ่ายอาหารได้เป็นอย่างดี และกิจกรรมที่สามของเราในวันนี้ คือการให้น้องๆลูกเสือและเนตรนารี ทำการเก็บไข่ไก่ ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่น้องๆลูกเสือและเนตรนารีให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีความตื่นเต้นจากการเก็บไข่ไก่จากแม่ไก่ ซึ่งทำให้สร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้กับกลุ่มน้องๆนักเรียนลูกเสือเนตรนารีได้เป็นอย่างดี หลังจากเสร็จกิจกรรม ศูนย์การเรียนรู้ชายแดนวิถีพอเพียงได้ทำการมอบต้นกล้าดอกทองอุไร เพื่อนำไปปลูกในพื้นที่ของโรงเรียนตนเอง